ครับ สวัสดีครับพี่น้องผม เอาดินเบิดครับ แต่งบ่อ คืนสภาพทางให้เพิ่นครับ เสริมดินเล็กๆน้อยๆครับ ให้สภาพถนนมันอยู่ดีคือเก่าครับ แล้วงานปรับแต่งให้เพิ่นคือเก่าครับ ดินเหนียวครับ แก่นขอรอดีครับ เสียมอด กำลังดันครับ เนียนกิบว่าซั่น นะ เฮ็ดดีของเพิ่นอยู่ได้เสียมอดเมียงาม อืม สุดยอดสุดยอดของเพิ่นอยู่การแต่งทางครับ ดินก็ใกล้ฮะ พ่อพ่อรูปเอา ดินมันเหลือบ่หลายมันสิบ่พอใส่ทางให้เพิ่น เรื่องจานพึ่งครับจานพึ่งเฮ็ดหยัง พึ่งสิ่ง พึ่งสิ่งข้างบนครับ เฮ็ดหม่องว่างท่อครับสิว่างท่อ ฝีมือ ยังคงที่ครับจานผึ่งเฮาตรงนี้จะว่างท่อครับ ว่างท่อให้เพิ่น เพิ่นสิใส่ท่อระบายน้ำ อาจสิเป่งใส่สาครับ สุดยอดอยู่ ใครยังเพิ่นอยู่เด้คันน้ำมานี่ก็สิ คือสิบ่พังดอกดินเนี่ยนี่ครับพี่น้องผม จ้วงแล้วก็จวดจ้วงแล้วก็จวด ทาใส่ท่อครับให้เพิ่น ใส่ท่อให้เพิ่นแล้วก็ย้ายไปอีกบ่อหนึ่งครับ เป็นคลองไส้ไก่คลองรอบให้หน้าครับ ทางกลางจะมีขั้นกันน้ำเป็นคันเทนาคือเก่า ยามฝนมากขังน้ำขังไว้ทั้งกลางเฮ็ดเฮ็ดหน้าคือเก่าครับ แต่ว่าจะมีน้ำแล่นวนอ้อมหน้านะครับ ทางนี้มอดก็แต่งทางครับ เสี่ยมอด เสี่ยมอดเฮาแต่งทางรูปเห็นคือสภาพครับ ระวังนี่จานพึ่งเฮาแต่งมองอัน ใส่ท่อ การสู่งานครับพี่น้อง อากาศครึมๆครับ ฝนตกดินปล่อยๆ วังหนึ่งหัน พอได้ไล่นี่ละ เฮ็ดดีครับสวนเขาเจ้า สวน สวนคุณหมอครับ ปลูกต้นไม้เป็นทางอ้อมหน้าเฮ็ดคลองอ้อมเลยครับ โค้งไปตาม ไปหน้าครับ ดินเหลือจั่งสิเอาใส่ดำครับ คือไงแท้มอด ไงเกินอาจารย์เอ๋ย